สวัสดีครับชาวสี่ล้อซิ่งทุกท่านครับ นี่อยู่เกม CarX Street นะครับผมกับช่อง C4U นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมมีคนท้าผมแข่งนะครับ คือเอารถแรงของเขาและของผมมาแข่งกันเนาะ ในตอนนี้นะครับ เอา R35 มาแข่งกับเขาก่อนนะครับผมนะ ก็เริ่มด้วยรถแรงที่สุดก่อนนะครับ R35 เนาะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมขอหาก่อนนะว่าเขาอยู่ไหนเนาะ หลังจากที่นี่นะครับR35 คันสีน้ำเงินนะ ที่แทรกนี่นะครับคันหลังนี่เนาะนี่นะครับคันนี้นะครับ คือกว่าจะหาห้องกันเจอนะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณ10 นาทีกว่าเนาะ <laughs> หาห้องกันนานอยู่นะครับ สักพักเลยเนาะโอเค เริ่มเลยนะครับ วันนี้เนาะ3 2 1ไป มีอีกหลายคันเลยนะครับผมเนาะนอกจาก R35 นะครับอุ้ยเขาแรงกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะครับ โอ้โหเดี๋ยว ต้องยิงน็อต โอ้ทำไมมันชนกันอย่างนี้นะครับ เกม <laughs> โอ้เอาใหม่ได้ไหม เอาใหม่ได้ไหม ไปไหนแล้วโอ้โหไปนู่นแล้ว ทำไม รถเราเป๋เราโดนชนนะครับทำไมคนอื่นเขาไม่เป๋เนาะแปลกนะครับผมนี่งงมากเลยนะ อุตส่าห์ว่าจูนรถมาแรงๆนะครับโอ้ชนกันเสียหลักเฉยนะครับ <laughs> โอเคไปตามก่อนนะ R35 เสียงดังนะผมให้เบาเสียงนิดนึงนะครับผม โอเค ตรงนี้ไม่ได้ยิงรถเต็มนะครับ เดี๋ยวรอเอาใหม่เนาะเพราะว่าอันนี้เราเสียหลักนะครับ เอาเขาหมุนเหรอตรงนั้นน่ะ โอเคเดี๋ยวตามไปก่อนนะครับชน <laughs> โอเคไปอันนี้ผมไม่ได้เอา ID ผมมานะ เพราะว่ามันอยู่ในเครื่องนะครับ ก็เลยเอา ID ที่ เอามารีวิวรถนะครับของคนที่เขาแต่งเต็มไว้เนาะ ซึ่ง R35 ผมยังไม่ได้รีวิวนะครับ <laughs> ต้องบอกก่อนนะครับ ผมก็เลยจะมาลองนะครับว่ามันแรงกว่ารถที่ผมจูนไว้หรือเปล่าเนาะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสได้รีวิวนะครับ ก็เดี๋ยวจะ จัดเนาะสักนิดนึงนะครับ ว่าเขาแต่งอะไรมาจูนไว้ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะยืมรีวิวให้ดูนะครับผมนะ คลิป R35 นะครับโอเค อันนี้มาแข่งแดกกับเขาเนาะหลังจากที่แพ้เมื่อกี้นะครับ <laughs> แพ้ประชนกันเนาะ นี่ R35 ของเขานะครับ นี่ไง ดูสักหน่อยนะครับนะ ถ่ายรูปสักนิดนะครับผมมา <laughs> R35 แต่งเต็มนะทั้งคู่เนาะ ชุดแต่งก็เต็มนะครับ โอเค แข่งดีกว่านะครับนะว่าจะดูนะครับ อันนี้ R35 เขาก็แต่งสวยนะ ถึงจะไม่มีสปอยเลอร์ใหญ่ๆนะครับ แต่หางหลังเล็กๆนี้ก็เท่ดีนะครับผม โอเคไป 3 2 1 ไปโอเคโอ้โหเขาจูนมาดีนะครับคนนี้นะอาสามคันนี้เนาะ ยอดเลยครับผมเล่นผมรู้สึกว่ามันแรงนะ โอ้โหดูดิโอ้โหวิ่งรถยาวนะครับนี่นำยาวนะโอ้โห ไม่รู้เขาจูนอะไรไว้เนาะคันนี้นะครับ ยังไม่รู้ด้วยตีนปลายวิ่งเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเมื่อกี้แข่งทางด่วนนะครับผมเสียหลักเนาะ เลยไม่ได้หวดความเร็วเต็มที่นะครับ <laughs> เดี๋ยวไปเอาใหม่เนาะ ยังไง แข่งแดกก่อน มาอันนี้ไปเติมน็อตนะครับเมื่อกี้เนาะ ให้เขาไปเติมน็อตมาด้วยนะ ตอนแข่งจะได้ยิงน็อตใส่เต็มนะครับ โอเค ยังไง มายัง เติมน็อตมายัง โอเคมา จัดไปนะครับนี่เขาท้าผมตลอดเลยนะ <laughs> คราวนี้เขาท้ามานะครับผมก็เลยโอเคจัดไปนะครับแข่งเนาะเดี๋ยวมีคันอื่นอีกนะครับแต่ตอนนี้เอา R35 ก่อนนะ3 2 1ไปนะครับ ยังไง ยังไงอุ้ยรอบนี้เขาจี้ตูดเราติดเลยนะ โอเค โอ้โหเขาจูนมาดีอยู่นะครับทำเล่นไปเนาะจี้ตูดเราติดเลยนะครับโอ้โห ผมว่าถ้าเขาออกตัวดีกว่านี้ผมว่าโดนเหมือนกันนะครับทำไม่เล่นไป <laughs> โดนเขาเหมือนกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวเติมน็อตกันนะครับเนาะปั๊มใกล้ๆนะครับ ข้อดีของ ID ที่เป็น วัยรุ่นบ่อน้ำมันนะครับจะวาร์ปจะแต่งจะอะไรก็ได้นะครับเติมน้ำมันทองเติมน็อตยังไงก็ได้นะครับ <laughs> ข้อดีมันอยู่ตรงนี้นะครับผมนะโอเคอีกทีนะครับ3 2 1ไป ยังไงเราออกตัวดีทุกทีเลยนะครับโอ้โหยิงน็อตไป จัดไปนะครับรอบนี้ยาวเลย ยาวนะครับอันนี้นำห่างเลยนะนิดนึงนะครับเขาไม่ได้จี้ตูดเราเลยนะ โอเค ออกตัวดีนะครับนะ แดกเราก็เลยชนะนะครับเดี๋ยวไปดู3ดอกันบ้างดีกว่านะครับผมนะ เขาก็มี3ดอแต่งเต็มนะครับเราก็มีเนาะคันนี้ที่ผมเคยรีวิวเอาไว้นะครับผมนะ3ดอแต่งเต็มเครื่อง V8 นะครับไป ยังไงของเขาก็แต่งเต็มมานะครับจัดไปโอเคเราตัวดีนะครับ2ยิงน็อต3ยังไง เขาได้แอบจี้ตูดนะ โอเค3ดอเราก็ยังดีอยู่นะครับ ใช่ว่า3ดอเราไม่แรงนะครับ <laughs> 3ดอก็ยังจูนมาดีอยู่นะครับนะ สำหรับคันนี้นะครับ คราวที่แล้วที่เอาไปรีวิวถ้าผมจะไม่ผิดวิ่งทางด่วนอยู่441เลยนะครับ คันนี้เนาะ ที่ยืมมารีวิวนะครับนะเอาเซตจูนมาแจกนะครับมาแชร์กันเนาะ โอเคอันนี้เติมน็อตเสร็จก็ว่ากันไปนะครับไปแข่งกับเขาต่อเนาะ คันนี้ชื่ออะไรแคสซี่บอยเหรอครับ เด็กบ้าเหรอหรืออะไรครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเข้าไปถามเขาแล้วก็ว่าชื่ออะไรเนาะ อันนี้ก็จัดไปก่อนแล้วกันนะครับนะ ถ้าเกิดว่าใครนะครับมีโอกาสได้ ออนไลน์นะครับหรือมาเจอผมนะยังไงก็ทักทายกันมาได้นะครับท้าแข่งกันได้นะครับผม ตอนนี้เราจะเปิดส้มใต้ไม้นะครับไปให้มัน burn นะครับล้อมัน burn นะครับอย่างนี้นะครับ โอ้ยยังเกียร์โอ้โหเกียร์2ยังไงเกียร์3โอ้โหยัง burn อยู่เลยนะครับต้องยิงน็อตแล้วมั้งไป โอ้ยัง burn อยู่เลยนะเกียร์3โอ้โห พลาดไปนะครับนะ โอ้โห เปลี่ยนไปวิ่งทางด่วนกับบ้านดีกว่านะครับนะโอ้โหหลังจากที่ drag กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมีอีกนะครับมีอีกหลายคันเลยนะ เท่าที่คุยกับเขาแล้วเขาบอกว่าจะแข่งกันคันนี้นะครับนะ นี่เดี๋ยวรีบเอา3ดอนะครับ แข่งให้จบเนาะแล้วเดี๋ยวจะไปเอาคันอื่นมาอีกนะครับ <laughs> โอเค อันนี้ขึ้นมาด่านหน้าปั๊มนะครับจัดไป2 1ลุย burn burn เกียร์1 burn ยาวเลยนะครับ burn กันยาวเลยนะครับโอ้โหโอ้เกียร์3แล้วไปยังไง ยังไงโอ้ยังไง <laughs> เขาจี้ตูดนะครับแต่เราขึ้นนำมานิดนึงนะ โอเคไปเกียร์6นะครับตรงนี้ เกียร์6เกียร์6ยังไง ยิงแล้วนิดนึงนะครับ400ยังเนี่ยยังไม่400เลยเหรอโอ้ตรงนี้ยิงน็อตนะครับไปจัดเต็มนะครับ จัดเต็มตรงนี้นะครับ เรานำห่างอยู่นะครับไม่เล่นไปนะครับตรงนี้439โอ้โห มันถึงจุดเลี้ยวก่อนนะครับ439นะเมื่อกี้นะครับ โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวโดนชนโอ้โหเสียหลักนะครับ โอ้โหขาดอีก2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ41นะโอ้โหเมื่อกี้นะครับมันถึงจุดเลี้ยวก่อนเนาะ อี โอเคอันนี้น่าจะแพ้นะครับเพราะเราเสียหลักนะครับ R35 ก็เสียหลักเนาะ3ดอยังเสียหลักอีกนะครับแพ้อีกแล้วเนาะโอ้โห วันนี้นะครับแข่งทางด่วน ยังไงจะแพ้ทุกตาไหมเนี่ยครับ <laughs> ไปกลับมาที่ปั๊มอีกทีนะครับ ยังไงเอาเขาไปไหนนะ ยังไงครับ เดี๋ยวเอา ผมนึกว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้นะครับ ก็เลยว่าจะกลับรถไปดูนะ โอเคเจอแล้วเขาอยู่ข้างหลังเรานี่เนาะ โอเคไปลุยเลยนะครับรอบนี้ผมจะหวดให้เต็มนะ เดี๋ยวดูนะครับจะชนะเขาไหมครับเนี่ยไม่ใช่พลาดอีกนะเรา <laughs> ขยันพลาดด้วยนะครับแหม3 2 1ไป burn burn โอ้พอจอดอยู่รถมันก็ไหลนะครับ <laughs> รถไหลออกข้างๆนะครับไป ยังไงเกียร์ 4ยังไงนำเขาออกมานิดนึงโอเค ไปเกียร์5ไปเกียร์6ตรงนี้ลงเนินไป ลงเนินไป โอเคนำเขาห่างเขาเป๋โอเคไม่เป็นไรครับเราลุยเลย ตรง นี้เขาโค้งไปน็อต เดี๋ยวดูนะเท่าไหร่นะครับ ยังไง โอ้436 3ไปเอา <laughs> ผมมัวแต่ดูมาอีกแล้ว โอ้ โอ้ยเหินขอบ โอ้ยพลาดนะครับตรงนี้โอ้ย ไม่ได้คิดว่ามันถึงหัวโค้งไวขนาดนี้นะครับเมื่อกี้เนาะ มัวแต่มองไมค์นะครับ430เท่าไหร่นะเมื่อกี้36 37 38นะครับ อ้าว อ้าวอ้าวโอเคเขาพลาดหรอ <laughs> โอเคชนะนะครับตอนนี้เนาะ <laughs> ชนะแบบงงๆนะครับสำหรับ3ดอนะครับนะเดี๋ยวไปดู R32 กันต่อเลยนะครับไป ของเขา R32 สีเขียวของเราก็เขียวคล้ายๆกันนะครับแต่คนละโทนนะ321ไปนะครับ คัน32ของผมเป็นเครื่อง 2J นะครับแต่งเต็มนะครับผม ของเขาผมไม่แน่ใจนะว่าเครื่องอะไรเนาะ อันนี้ลองก่อนนะครับ คันนี้ผมยังไม่ได้รีวิวนะครับผม เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวค่อยเอาไปรีวิวนะครับสำหรับ R32 คันนี้เนาะ โอเคเขาจี้ตูดเราอยู่นะครับตรงนี้เราแซงเขาไม่ได้ห่างนะครับ ยังไงเขาเหมือนจี้เราอยู่นะครับตรงนี้เราต้องยิงน็อตนะครับใส่เต็มนะ ดูดิครับตีนไปเท่าไหร่นะครับเครื่อง 2J นะครับวาง R32 4 ยี่ไปแล้วนะครับ425โอ้โห โอ้ยเดี๋ยวยังตั้งลำได้นะโอเคตามไปก่อนนะครับตรงนี้โอ้มัวแต่ดูไมค์อีกแล้วนะครับ เมื่อกี้3ตอก็เคยรีวิวแล้วจะดูทำไมผมก็งงกันนะครับ แต่ R32 ยังไม่เคยพลาดโอ้โหหมุนเรียบร้อยนะครับ อันนี้แพ้ชัวร์นะครับนะ โอ้ เครื่อง J นะครับเมื่อกี้วิ่งประมาณ425ครับใช่ไหม โอเคแพ้นะครับตรงนี้เนาะเดี๋ยวขอเขาลองอีกทีนึงนะครับนะว่า อีกทีนะ อ้าวเขาอยู่ไหน คนนี้ไม่ใช่นะครับ นู่นๆคันขวานะครับเขียวๆเมื่อกี้เนาะล้อแดงนะครับ อุ้ย ชนทำไมล่ะครับโธ่นี่นะครับ ล้อแดงคันนี้เนาะไม่ใช่นะ เขาท้าคันนั้นเขาท้าโอเคคันนี้หุ้ย เขาแต่ง R32 มา800เลยนะครับ ของผมไม่ถึง800นะเครื่อง 2J นะครับ โอเคเขาไม่รู้แต่งเครื่องอะไรมาเนาะ321ไป ออกตัวรอบนี้เขาออกตัวดีเหมือนเราเลยนะครับมันเหมือนจะดีกว่าด้วยนะ ยังไงครับ โอ้ยเกียร์5ยังไง ยังไงเนี่ย เดี๋ยวเอาน็อตไปยิงตรงคอสะพานตรงหัวโค้งนู้นนะครับ ตรงนี้ตามไปก่อนนะ ยังพอจี้ตูดอยู่นะยิงน็อตนิดนึง ให้มันใกล้ๆ400นะครับหัวโค้งตรงนี้เราใส่เต็มนะครับ เปเข้าในโอ้ชนโอ้โดนเบียด โอ้เปโอ้เรียบร้อยครับโอ้ โอ้ย กลับลำมาได้เนาะแต่ยิงน็อตไม่ได้แล้วนะ ผมว่าจะดูตีนไปอีกทีนะครับโอ้โหว่ามันยังไงเนาะ นะครับเครื่อง 2J นะครับเสียงเพราะมากเลยครับหวานๆเนาะ ปกติผมก็ไม่เคยวาง 2J เหมือนกันนะตั้งแต่เล่นมานะครับ เอาหมุนอีกตรงนี้โอ้ ยังไง อันนี้แพ้จริงนะครับ โอเคเดี๋ยวไปแข่งแดกบ้างดีกว่านะครับนะ เมื่อกี้เราเสียหลักทั้ง2รอบเลยนะครับวิ่งทางด่วน อันนี้มาแข่งแดกดีกว่านะครับ เหมือนผมจะถนัดแดกมากกว่าเนาะ <laughs> ส่วนใหญ่จะแข่งแต่แดกเนาะ ไอทางด่วนด่านปั๊มไม่ค่อยได้วิ่งนะครับนะโอเค3 2 1นะครับไป เนี่ยพอแดกแล้วออกตัวดีเหมือนกันนะครับ 2J ไปเสียงหวานๆนะครับ ยังไง อันนี้ผมไม่ยิงน็อต โอเคครับแพ้เนาะ อันนี้ลองดูนะครับว่าถ้าไม่ยิงน็อต จะไหวไหมนะครับ เดี๋ยวให้เขาไปเติมน็อตเนาะแล้วเดี๋ยวไปรอเขานะครับอีกรอบนึงเนาะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะใส่เต็มนะครับสำหรับ 2J แดกนะ คันนี้ ผมก็ไม่รู้ทำไมเขาถึงวาง 2J ไว้นะครับเขาไม่แต่ง V8 เต็มหรือว่า เครื่องเดิมหรือ เครื่องเหมือนคันนี้นะครับที่แข่งกับเราเนาะ R35 มาท้าแข่งทำไมล่ะครับ ไปก่อนอย่าพึ่งครับวันนี้ผมจะแข่งกัน2คนครับ <laughs> เนี่ยเขาแต่งมา800เลยนะ R32 คันนี้เขาเครื่องอะไรครับเนี่ยเขาแต่งยังไงแล้ว800เนาะ โอเคเดี๋ยวเขาไปถามเขานะครับเนาะอันนี้แข่งกับเขาก่อนนะครับเครื่อง 2J จัดไปยังไง ตัวมา2ยิงน็อต3เปะนิดนึง4โอเคไหลๆ5โอเคชนะไปนะครับโอ้โห อาจจะดูเหมือนไม่แรงนะแต่ ก็แรงนะครับ 2J เนาะ <laughs> ผมก็เพิ่งเคยเล่นเครื่อง 2J ครั้งแรกนะครับคันนี้เนาะ แปลกๆดีเหมือนกันนะครับปกติเล่นแต่ V8 เนาะกับเครื่องเดิมของรถนะครับ เติมน็อตก่อนเนาะแล้วเดี๋ยว กลับไปแข่ง กับเขาต่อนะ ผมว่าผมต้องไปหัดวิ่งด่านบนปั๊มแล้วนะครับทางด่วนเนาะ ต้องไปหัดวิ่งนะครับเพราะว่า แพ้เขาบ่อยนะครับบางทีก็เนาะเขามาท้าแข่งเราแต่เราแบบ ไม่ได้วิ่งเต็มที่กับเขานะครับเพราะความสามารถเราไม่ค่อยถึงนะครับ <laughs> โอเคครับไปแดกแต่แดกนี่สู้ได้เลยนะ3 2 1ไปนะครับ เกียร์2ยังไงยิงน็อต คือแดกมันเล่นง่ายนะครับนะสนามมันง่ายครับก็เลย น่าเล่นกว่าด่านอื่นโอเคชนะไปนะครับเมื่อกี้เห็นแวบๆเหมือนเขาจะสวนขึ้นมาเนาะ อันนี้เอาเป็นเจ้าซูเปอร์ตัวใหม่นะครับมาเล่นกันเนาะ เดี๋ยวเอาวิ่งทางด่วนนะครับ ถอยไปไหนละชนอยู่นะ <laughs> โอเค ของเขาสีส้มนะรอบนี้นะครับนะอันนี้ผมก็ยังไม่ได้รีวิวนะครับซูเปอร์ตัวใหม่เนาะ3 2 1ไปนะครับว่าเขาแต่งอะไรมานะเดี๋ยวไปดูก่อนเนาะ ยังไงผมเอาตัวดีนะครับทำไม่เล่นไป3 4โอ้โหวิ่งดีนะครับซูเปอร์ตัวใหม่ของเขาเนาะ อันนี้ยังไม่ได้รีวิวนะครับคันนี้เนาะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะจัดนะครับว่าเขาแต่งเต็มอะไรไว้แล้วก็เซตจูเกียร์นะครับเป็นไงเนาะอันนี้ดูไปก่อนนะครับตีนปลายเขาวิ่งเท่าไหร่เนาะ อันนี้นำอยู่นะครับถือว่าดีเนาะถือว่าดีนะ เกียร์6ยังไงตรงนี้ยิงน็อตเกียร์5ว่าแล้ว เขาจูนยังไงครับวิ่งแค่5เกียร์เหรอ400เท่าไหร่ครับโลโค้งแล้วโอ้โหเดี๋ยวโอ้โห400เท่าไหร่ครับเมื่อกี้ครับไม่ทันได้มองนะผมอ่ะ โอ้โหคันนี้เขาจูนไว้5เกียร์เหรอเดี๋ยวเข้าโค้งตรงนี้นะครับเดี๋ยว drift นิดนึงนะ โอเค drift สวยนะครับตรงนี้ drift สวยโอ้โหใช้ได้เลยนะครับ ผมว่าคล้ายๆกับ R34 V8 เลยเนาะ แต่คันนี้น่าจะเครื่องเดิมนะครับ โอเคชนะไปนะครับนะ ตรงนี้นะครับออกตัวมาดีนะครับแต่ว่าผมว่า เซตจูนคันนี้ไปคล้ายกับ R34 นะครับที่ผมลงคลิปไปรอบที่แล้วนะครับที่ยืมมารีวิวเนาะ ผมว่าเขาจูนคล้ายกันเกินไปนะครับนะ เดี๋ยวลองอีกทีนะครับ3 2 1ไปนะครับ ไปยังไง โอเคยังไงตึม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 นะครับตรงนี้ ยังไงเกียร์3โอ้โหเป๋ครับเขาก็เป๋เราก็เป๋นะครับ <laughs> ต่างคนต่างเป๋นะตรงนี้ drift ยังไง drift ตรงนี้นะโอ้ สวยนะครับโอ้โห drift สวย drift สวยอ้าวข้างหลังเขาพลาดแล้วนะครับโอเคน่าจะชนะนะครับตรงนี้เนาะ เอา ชนอะไร ชนอะไรเนี่ยโอ้โหด่านทำไมมันบั๊กหรือมันอะไรครับตรงเนี้ย โอ้โหชนปุ๊บรถอยู่คาที่เลยนะครับ กำลังนำเขาอยู่นะครับเมื่อกี้โอ้โหชนปุ่มคาที่เลยนะครับโอ้โหมีสะดุ้งเลยนะเมื่อกี้ วิ่งวิ่งอยู่นะครับเกียร์นำอยู่เกียร์5นะครับเขาจูนไว้แค่5เกียร์เนาะ คล้ายๆ R34 รอบที่แล้วเลยนะที่ผมเอามาแล้วก็เอาเขาไปแต่งเพิ่มมั่วนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวมีโอกาสจะมารีวิวอีกทีนะครับนะสำหรับ ซูเปอร์ตัวใหม่นะ โอเคครับโค้งหน้านิดนิดนึง ยังไงก็ชนะนะครับดูจากทรงแล้วนะครับตรงนี้โอเคเข้าเส้นชัยไปนะครับผม ซูเปอร์ตัวใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดู drift กันดีกว่านะครับนะบนเขาครับ พอดีเขา request มานะครับนิดนึงเนาะ มีคนอยากเล่น drift บนเขานะครับนะ ก็เลยจัดนะครับ เมื่อกี้ผมไป จูนเกียร์ drift มาแล้ว ก็มั่วๆเอานะครับ <laughs> เขาก็ไปจูนมาเนาะขอเวลาไปแป๊บนึงเมื่อกี้นะครับนะ โอเคเดี๋ยวมาดู drift เล่นๆกันดีกว่านะครับ เขาก็ drift ดีเหมือนกันนะครับตรงนี้โค้งยังไง drift นี่ drift โชว์ก่อนนะครับตรงนี้ drift โชว์นะครับอ๋อเขาโค้งนะครับ <laughs> ผมเองก็ไม่ได้ drift นานแล้วเนาะตั้งแต่เอา ID บ่อน้ำมันนะครับวัยรุ่นบ่อน้ำมันมารีวิวรถนะครับนะ ก็แทบจะไม่ค่อยได้ drift เหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้จูนมั่วนะครับ เมื่อกี้เราผมไปจูนมั่วมานะครับ drift โอเคเดี๋ยวลองเอาแล้วเขาไปไหนแล้วล่ะ คันเคซี่บอยเขายังขึ้นมาไม่ถึงอีกเหรอ <laughs> เดี๋ยวรอเขาสักแป๊บนึงนะครับนะ เดี๋ยวเราจะ drift ลงเขากันไปนะครับ ยังไง ขับขึ้นมามันก็ไม่น่ายากเนาะ <laughs> ไม่ได้แข่งกับใครเนาะ ไหนล่ะ อ๋อเขา drift เอา โอเครอเขากลับรถสักแป๊บนะครับนะ เราจะ drift ลงเขากันนะครับ ยังไง ซูปาตัวใหม่นะครับ มาโอเค ไป ไปลุยเลยไปตามไปโอเค2 3เกียร์3พอ เกียร์4ไม่ต้องมั้งโอเคเดี๋ยวสไลด์ตรงนี้ drift เอ้ยมันไม่โอ้ชน นี่ครับเป็นไง โอ้หลังจากที่ห่างหายจากการ drift ไปสักพักใหญ่นะครับ drift ไม่เป็นเลยครับทำไปเล่นไปเรื่อยๆชน โอ้โหโอ้ยหมุนหมุน โอเค ไปตามไปก่อนนะครับ สไลด์ตามไป ตามไป โอ้โหจะว่าไป drift ลงเขายากนะครับเนี่ยนิดนึงอย่าเพิ่งล้น โอเคเข้ามาก่อนตรงนี้ครับ drift เบรกนิดนึงโอเคโอ้ยมันโอ้ยเกิน เดี๋ยวเขาก็พลาดเหรอตรงนั้นโอเคชนอีก โอ้โห เอาอีกทีแล้วกันนะครับนะ drift ลงเขาก็ยากเหมือนกันนะครับทำเป็นเล่นไปเนาะ ผมก็ไม่ค่อยได้มา drift ข้างบนนี้นะครับ ยังไง เดี๋ยวรอเขา ขึ้นมาสักแป๊บนะครับ <laughs> ปกติผมจะ drift อยู่ ในด่านเนาะของบอคัส4นะครับ ปั๊มตังปั๊มทองเนาะ อันนี้ มา drift บนเขานี่ยากเหมือนกันนะครับรถมันเยอะด้วยเนาะ มีคนตามมาด้วยเหรอคันนี้ โอ้กระบะคันหนึ่ง ไม่ไปแข่งเก็บเงินเก็บทองแต่งรถหรอครับ <laughs> แล้วเคซี่บอยเขาอยู่ไหนครับ ยังไงครับงั้นผมไปก่อนแล้วนะไปไป มัวแต่รอกันนะครับ2 3ไป ยังไงเอารถ AI เป็นไรครับตรงนี้เบรกสไลด์ยาวนิดนึงยาวยาวมันไม่ยาวมีรถมาเมื่อคืน เบรกชนต่ำยาวไปหน่อยครับเบรกเมื่อกี้นะครับ <laughs> โอเคคันหลังเขาตามมาอยู่นะ ยังไงไปก่อนแล้วครับ ดิฟดิฟ ยังไงโค้งตรงนี้ ตรงนี้ยาวนิดนึงโอเค ได้ ตรงนี้ต้องยาวอีกเดี๋ยวไปยาวยาวยาวสวยอุ้ยชนโอ้โหเบรก นิดนึงสไลด์ไปสไลด์ไป โอเคใช้ได้เติมไม่ง่ายเลยนะครับโอ้โหดิฟลงเขานะครับโอ้ยังไง ยังไงครับโอ้โหลงมาแล้วนะครับโอเค ไม่ง่ายนะสำหรับดิฟลงเขานะครับโอเคครับก็คลิปโดนท้าแข่งนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมเนาะ ก็มันดีนะครับนะวันนี้นะครับ มันก็จะมีพวกที่ชื่อสีนะครับไลฟ์สดกันในแอปต่อๆนะครับผมเห็นแล้วนะครับค่อนข้างแรงนะรถพวกเขาอ่ะก็ถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวผมจะจูนรถแต่งรถนะครับไปลองแข่งกับพวกเขาเนาะ ซึ่งดูแล้วไม่น่าจะสู้ได้นะครับแต่ก็จะพยายามเต็มที่แล้วกันนะครับเนาะยังไงก็ตามดูกันได้นะครับในคลิปต่อไปนะครับนะ เอาไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผม